สวัสดีครับ ผมตั้มครับ Like Auto Service ครับเชฟโรเลต COLORADO คันข้างหลังผมครับ ลูกค้ามากับโจทย์ งบประมาณ 30,000 บาท อยากได้โช้คอัพดีๆ สักหนึ่งชุดที่มีความคุ้มค่า เดี๋ยวผมพาชมครับว่าลูกค้าเลือกเป็นชุดไหน ฟังก์ชันมันเป็นอย่างไร และมันคุ้มค่าจริงไหม ชุดนี้ครับสำหรับเชฟโรเลต COLORADO ครับ คู่หน้าเป็นระบบ monotube ครับ คู่หลังเป็น sub tank ปรับ 8 ระดับจากแบรนด์ Profender ครับ ผมให้ดูในส่วนของการติดตั้งโช้คอัพคู่หน้าก่อนครับโช้คอัพครับเป็นระบบ monotube ครับเสียซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งานโช้คอัพเป็น strut ปรับเกลียวครับสามารถใช้ความสูงมาตรฐานได้ครับยกเพิ่มความสูงได้ตั้งแต่ 1 มิลถึง 2 นิ้วครับเราสามารถที่จะปรับเซตแรงดันตัวแก๊สในกระบอกโช้คได้ครับตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันครับเพิ่มเติมในเรื่องของการปรับเซตต่างๆครับในการใช้งานที่เปลี่ยนไปเช่นลูกค้าวันนี้ใช้แนวครอบครัวคราวหน้าเปลี่ยนแนวใช้แนวออฟโรดครับเพิ่มน้ำหนักตัวรถเราสามารถปรับเซตค่าแรงดันแก๊สโช้คได้ครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังอันนี้ถือเป็นจุดที่ดีครับในการติดตั้งที่ Like Auto ครับเราสามารถปรับเซตตามค่าการใช้งานของลูกค้าให้เรียบร้อยครับ ไปครับไปกันต่อครับไปดูในส่วนของการติดตั้งโช้คอัพคู่หลังครับคู่หลังครับเป็นระบบ monotube ระบบ upside down ครับหัวโช้คด้านบนเนี่ยจะติดยึดกับคัสซีครับ ก็เพื่อให้ระบบการทำงานของโช้คด้านล่างครับขึ้นลงขึ้นลงได้อย่างเป็นอิสระครับก็เพื่อประคองตัวถังให้มีความเสถียรและนิ่งมากที่สุดครับระบบนี้เป็นที่นิยมอย่างมากครับในปัจจุบัน เป็นสายถักครับ มีความคงทนครับและยังลดในเรื่องของปัญหาการรั่วซึมได้เป็นอย่างดีครับฟังก์ชันครับปรับ8ระดับเพียงเราใช้มือหมุนเท่านั้นสะดวกสบายครับ กระบอก sub tank ครับจะติดยึดอยู่กับกระบอกโช้คครับ คู่หลังครับออกแบบได้อย่างสวยงามครับ ในการที่เราจะปรับเซตแรงดันของโช้คอัพคู่หลังครับ ตำแหน่งนี้ครับ นุ่มไปแข็งไปครับ Like Auto รับจบให้ครับ ไลฟ์สไตล์ของท่านเป็นแบบไหนครับสายซิ่งสายออฟโรดสายครอบครัว Like Auto ปรับเซตจูนให้เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือการติดตั้งโช้คอัพคู่หลังครับในเชฟโรเลต COLORADO ครับสำหรับลูกค้าครับที่ขับเชฟโรเลต COLORADO อีซูซุดีแม็กครับชุดช่วงล่างครับพื้นฐานเป็นชุดเดียวกันครับสามารถใช้ด้วยกันได้ครับถ้ามีความสนใจอยากได้โช้คอัพดีๆสักหนึ่งชุดกับงบประมาณไม่ข้าม 30,000 บาทครับชุดนี้ครับจากแบรนด์ Profender ครับหน้า monotube หลังปรับ 8 ระดับครับให้ feeling การขับขี่ที่ดีครับเป็นอีกหนึ่งชุดยอดนิยมครับในส่วนของคู่หน้าครับที่เลือกเป็น monotube เพราะว่าน้ำหนักของเครื่องยนต์ครับ จะคงที่แต่ที่เลือกปรับ 8 เป็นด้านหลังครับเพราะว่าเผื่อในเรื่องของการบรรทุกต่างๆครับเราสามารถปรับเซตค่าได้ถึง 8 ระดับครับตามการบรรทุกน้ำหนักของรถยนต์ซึ่งชุดนี้ครับเน้นย้ำไปที่ความคุ้มค่าและไม่ต้องห่วงในเรื่องของการรับประกันสินค้าครับเพราะโรงงาน Profender ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยครับชิ้นส่วนอะไหล่การบริการหลังการขายมีความสะดวกและรวดเร็วครับมาที่ Like Auto เราดูแลรับจบให้ตลอดครับหวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับให้ง่ายต่อการตัดสินใจครับจะได้เห็นภาพเห็นคลิปได้อย่างชัดเจนว่าเงินที่เราจ่ายไปเราได้อะไรกลับมาหน้าตามันเป็นอย่างไรขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามไปด้วยครับ สวัสดีครับ